องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดน่าน วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการขุนศึกกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งเจ็ด ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีจำนวน แปดสิบ ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง ประกอบด้วย กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งเจ็ด จำนวน หกสิบ ชุด ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งเก้า จำนวน สิบ ชุด และชุดพัฒนาสัมพันธ์ สามสองหนึ่งเก้า จำนวน สิบ ชุด ในการนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันแนวชายแดน รักษาความปลอดภัยให้แก่ราษฎร จากนั้นองคมนตรีติดตามแผนการปฏิบัติงาน ตลอดจนสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ เนื่องจากบริเวณพื้นที่ดังกล่าวยังมีความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติด การลักลอบหลบหนีเข้าเมือง และการค้ามนุษย์อยู่บ่อยครั้ง ช่วงบ่ายองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชุด ประกอบด้วยถุงพระราชทานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชุด และเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน สี่สิบ ชุด ไปมอบให้แก่นักเรียนราษฎร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูน อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ โรงเรียนบ้านกอกบ้านจูน ตำบลภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นโรงเรียนภายใต้การสนับสนุนของโครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้องคมนตรีมอบพันธุ์ข้าวขาวมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน ให้แก่ตัวแทนราษฎร เพื่อนำไปเป็นกล้าพันธุ์ในการประกอบอาชีพของเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของราษฎร ซึ่งโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้เข้าไปส่งเสริมแก่ราษฎรเพื่อเป็นอาชีพ อาทิ ผ้าทอมือ พื้นเมือง น้ำผึ้งธรรมชาติ ข้าวเหนียวดำลืมผัว และการปลูกโกโก้พันธุ์พื้นเมือง ต่อจากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านกอกบ้านจูน ภายใต้การสนับสนุนของโครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายในศูนย์มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ อาทิ ฐานบ่อเลี้ยงปลา ฐานเลี้ยงไก่พันไข่ ฐานการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า ฐานการเลี้ยงหมู และฐานการเลี้ยงกบ ซึ่งนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถต่อยอดนำไปประกอบอาชีพได้ โครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อตั้งขึ้นตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านจูนใต้ตำบลภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ทรงเห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรที่ด้อยโอกาส ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม จึงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยส่งเสริมให้มีอาชีพที่มั่นคง เน้นการพัฒนาภายในชุมชนก่อน แล้วต่อยอดสู่สังคมภายนอกแบบค่อยเป็นค่อยไป รวมถึงการปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชน มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน